นี่ครับได้กับข้าวเย็นแล้วครับ งอกกลางทางเลยเห็ดโคนขาวครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ด้วย ดอกกำลังตูมเลยครับ นี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่ดูนี่ ตั้งแต่เคยจะนี่ นะ นี่ครับ เห็ดโคนขาวครับ โง่กลางทาง ไปบ้านนะครับนี่ดู นี่ครับ ใหญ่ดีด้วย กำลังตูมกำลังสวยเลยครับ ขึ้นมอไซค์มาตอน มาไม่ได้ดูพอตอนไปเอ้าขาวๆ เห็นเลยครับ กลางถนนเลยดินแน่นครับทีนี้ โง่แปลกดูนี่ ครับ โคนขาวครับนี่แหละมันจะอร่อยกว่าเห็ดโคนดำครับเห็ดโคนดำเหนียวผมไม่ชอบกินนะ ติดฟัน นี่ครับ นี่ ได้หมกแกงหนึ่งครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ดอก พยาบาลแล้วโอ้โหดอกใหญ่ดู อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับ หักเลยทีนี้ นี่ครับ ของดี นี่เอ้าตรงนี้ไม่ได้แทงเลย ต้องแค่เสียมขุดไปก่อนครับดูมันอยู่ลึกนี่ดู โอ้คืบเลยครับตีนมัน เห็ดปวกเห็ดโคน นี่ครับดู นี่ครับโอ้ ถ่ายด้วยอันนี้ด้วยมันยากนะ ถ่ายด้วยเก็บด้วย ขาวพลุเลยครับ อยู่กลางถนนน้ำดินแน่นครับเดี๋ยวฝนตกถ้าดินในถ้าฝนไม่ตกให้จบเลยเงี้ย ดู ต้องขุดเอางี้เลยครับ นี่หักหมดเลย โอ้ใช้ได้อยู่ กับข้าวเย็นครับ โอ้ดึงไม่ขึ้นฮะ อยู่นะ ไม่โดนนะขามัน นี่ได้แล้ว โอ้ใช้ได้อยู่ครับ นี่เลยครับ ดอก ดอก ได้แล้วกับข้าวเย็นครับ โอ้ยเป็นกิโลเลยครับ บานเลย ได้ไหมครึ่งกิโล <laughs> มันไม่เคยงอกได้เฉยก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้นี่ดอกหนึ่ง เหยียบไปนี่หักเลย ประมาณนี้นะครับผม นี่ได้แล้ว